9 ดารา AV ที่ผันตัวมาเป็น Streamer จากการระบาดของ Covid-19 ทุกวงการต่างได้รับผลกระทบ ไม่เว้นแม้แต่วงการ AV เองก็เช่นกัน จำเป็นต้องงดการถ่ายทำเพื่อหยุดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนี้ ทำให้เราได้เห็นดารา AV ที่ชื่นชอบมาใช้เวลาว่างของพวกเธอในการทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งเกมก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่พวกเธอชื่นชอบ และบางคนก็ไม่ใช่แค่ชื่นชอบเป็นธรรมดา แต่เข้าขั้นติดเลยก็ว่าได้ วันนี้เราจะพาไปรู้จัก9ดารา AV สายเกมเมอร์ จะมีขวัญใจของคุณอยู่หรือเปล่า ไปดูกัน ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของพวกเราในวันนี้ อย่าลืมเอื้อมมือเล็กๆ อันอบอุ่นของท่านมากดไลค์ กด sub และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ intro มา อันดับที่ 9 Mia Malkova นักแสดงสาวที่มีทักษะในการ stream ที่สูงพอๆกับทักษะในการแสดงของเธอ เธอมีผู้ติดตามบนเว็บไซต์พรครับมากกว่า 1 ล้านคน และมีฐานแฟนคลับในช่องทางทวิตอีกราวๆ 512,000 คน ด้วยจำนวนตัวเลขผู้ติดตามที่มากขนาดนี้ มีอาจึงขึ้นคร่อม ขึ้นแท่นเป็น Streamer สาวที่ได้รับความนิยมสูงสุดอีกคนหนึ่งของทวิตเลยทีเดียวนะ จะบอกให้ เกมที่เธอ stream บ่อยๆในช่วงนี้ก็คือ Red Dead Redemption 2 สามารถดูเธอควบม้าในโลกของคาวบอยดิบเถื่อนได้ที่ช่องนี้เลยจ้า
Fuck you! Don't you move! What I say! Sorry. Whew. Sorry, guys. Got a little too into that.
อันดับที่ 8 Sasha Grey สุดยอดตำนานของวงการบันเทิงระดับพรีเมียมบล็อกบัสเตอร์ที่ฝากผลงานการแสดงไว้กว่า 190 เรื่อง ปัจจุบันเธอได้ตัดสินใจโบกมือลาอาชีพนักแสดงหนังผู้ใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และผันตัวมาเป็น Streamer สาวเต็มตัว โดยเธอมี follower ในทวิตอยู่ราวๆ 929,000 คน หากใครที่ชื่นชอบเธอก็สามารถติดตามเธอได้ที่นี่เลย อันดับที่ 7 Adriana Chechik ถึงแม้ว่าชื่อของเธอจะไม่ค่อยคุ้นหูแฟนๆชาวไทยเท่าไหร่ แต่บอกเลยผลงานของเธอมันคือของจริง ผลงานของเธอคงเปรียบได้เหมือนกันกับหนังแอคชั่น บู๊ล้างผลาญ เอาสนามหยดติ้งติ้งในช่องทวิตของเธอมักจะมาพูดคุยกับแฟนๆในตรีมอวกาศ ปัจจุบันเธอมี follower บนทวิตของเธออยู่ประมาณ 350,000 คน
ทำไมเรายังไม่วาร์ปกำลังวาร์ปครับ เครื่องเรียกต้นกลรีบพาเราออกไปสกอตตี้
แน่นอนอยู่แล้วกัปตัน
อันดับที่ 6 Valentina Napp ดาราสาวชาวอิตาลีหุ่นสะบึ้มที่มาพร้อมกับเสียงในระหว่าง stream ที่โคตรเซ็กซี่ เธอเป็นคนที่ชื่นชอบในการ stream มากๆ ถึงแม้ว่าเธอจะพูดภาษาอิตาลีเป็นส่วนใหญ่ แต่ภาษาก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะการ stream ส่วนใหญ่ของเธอมักจะเป็นเสียง ASMR ที่ยิ่งฟังยิ่งทำให้ใจเกเรทุกครั้ง แวะไปฟังเธอกระซิบข้างๆหูได้ที่วาร์ปนี้เลย อันดับที่ 5 Evelyn Lin คุณครูของวัยรุ่นยุค 2000 เชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคนอาจจะเคยเห็นผลงานของเธอผ่านตามมาแล้วบ้าง งานแสดงเธอมักจะได้รับบทเป็นสาวเอเชียที่โคตรจะร้อนแรง หรือไม่ก็บทที่ถูกกระทำ ซึ่งมันแตกต่างจากการเป็น Streamer แบบหน้ามือเป็นหลังมือ และด้วยความน่ารักสดใสของเธอ หากบังเอิญได้ดูเธอ stream เป็นครั้งแรก แทบจะไม่มีทางรู้เลยว่าเธอเป็นดาราหนังผู้ใหญ่มาก่อนแน่นอน ปัจจุบันเธอมีผู้ติดตามทวิตราวๆ 8,800 คน เกมส่วนใหญ่ที่เธอเล่นก็จะเป็นเกมบนเครื่อง Nintendo Switch อย่าง Zelda ครับผม สามารถแวะไปให้กำลังใจเธอได้ที่ช่องนี้เลยครับ อันดับที่ 4 Celestia Vega ซึ่งในช่วงแรกของการเป็น Streamer ต้องบอกเลยว่าช่องของเธอโตเร็วมาก ในแต่ละการ stream นี้คือ ขาวมากถุย ไม่ใช่ คนดูเยอะมาก และให้ทายผู้ชมที่เข้ามาดูการ stream ของเธอส่วนใหญ่เป็นเพศอะไร ติ๊กตอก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 ใช่แล้วครับ เพศชายนั่นเอง ก็น่าจะเดาได้ไม่ยากนี่ สาเหตุที่ช่องของเธอมีผู้ชมเป็นผู้ชายจำนวนมาก เพราะในระหว่าง stream เธอมักที่จะใส่ชุดที่มันชวนของขึ้น และมักที่จะพูดคุยกับแชทของเธอในลักษณะคอเสียวนั่นเอง ที่มันทำอย่างนั้นได้ก็เพราะในตอนนั้นทวิตยังไม่เข้มงวดเรื่องการ stream มากนัก ถ้าเป็นเดี๋ยวนี้รับรองปลิว และต้องบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ทวิตแต่ทั้ง IG Twitter และ YouTube ของเธอก็ดังเป็นพลุแตกเช่นกัน ก่อนที่เธอจะก้าวเท้าเข้าสู่วงการบันเทิงวงการนี้ ทัวร์ลงทุกช่องทาง จนทำให้เธอต้องลบผลงานการแสดงเก่าๆของเธอบนเว็บไซต์ทิ้งไป และเลิกเล่นโซเชียลมีเดียไปพักหนึ่ง ก่อนที่เธอจะกลับมา stream บนทวิตอีกครั้ง ซึ่งในปัจจุบันเธอมีผู้ติดตามทวิตอยู่ที่ 176,000 คน และก็ยัง stream ในแนวเดิมแต่ลดความ 18 บวกลงเยอะมากๆครับ สามารถแวะไปให้กำลังใจเธอได้ที่ช่องทางนี้เลยครับ อันดับที่ 3 RIN MIYAZAKI หรือรินจัง ที่พวกเรารู้จักกันเป็นอย่างดี ในด้านการแสดงหลายๆคนน่าจะได้ชมผลงานของเธอไปบ้างแล้ว ซึ่งเราก็ได้แต่หวังว่าเธอจะมีผลงานแสดงใหม่ๆมาให้พวกเราได้ชมกัน และเราก็ไม่ผิดหวังจริงๆ แต่เป็นผลงานในด้านของ Streamer นะครับ อย่าคิดลึก ถึงแม้ว่าเธอจะเล่นแค่เกม Gartic Phone และ Among Us แต่แปลกทำไมผมถึงเขินเธอได้ขนาดนี้ อ๋อ ลืมบอกไป เธอเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นดินแดงด้วยนะครับ เลยไปอีกนิดจะออกวิภาวดีแล้วแพ้ว ในระหว่าง stream เธอก็พูดทั้งภาษาไทยและญี่ปุ่นด้วยนะจ๊ะ บอกเลยว่า so cute มาก ถ้าใครอยากฟังภาษาไทยสำเนียงญี่ปุ่นน่ารักน่ารักใสๆสบายหู ติดตามรินจังได้ที่ ตรงนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อมิยาซากิรินค่ะ
อันดับที่ 2 ซึโบมิ เจ้าแม่โลลิควีน กาลเวลาคงทำอะไรนางไม่ได้ แม้ว่าอายุจะล่วงเลยเข้าเลข 3 แล้ว แต่ใบหน้าของเธอยังคงสดใสเหมือนวัยแรกแย้ม ยังกับถูกสตาร์ฟไว้ยังไงอย่างนั้น และถ้าใครติดตามช่องทางโซเชียลของเธอ จะเห็นว่าเธอผันตัวมาเป็น Streamer นานแล้ว เข้าวงการด้วยการไลฟ์ PUBG ที่แฟนๆอาจหูแตกได้ตอนเธอตกใจ แต่เวลาเจ๊แกเข้าโซนเมื่อไหร่บอกเลย ยิงคมจนผมอายเลยแหละ
怖いよ。ああ。
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงอันดับที่ 1 ของเรา จะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากคนนี้ Rae Lil Black ถึงแม้ว่าในด้านการแสดงเธอจะชอบรับบทเสี่ยงตาย โลดโผนแค่ไหน แต่ในฐานะ Streamer ต้องบอกเลยว่ามันตรงกันข้ามสุดๆ เพราะเธอนั้นน่ารัก friendly กับผู้ชมมากๆ และดูเหมือนว่าเธอจะชอบคนดูชาวไทยเป็นพิเศษ เพราะในระหว่างที่เธอ stream เธอก็ฝึกพูดภาษาไทยไปด้วย เธอจริงจังกับการ stream ให้คนดูชาวไทยดู ถึงขั้นไปฝึกเรียนภาษาไทยทั้งการพูด การเขียนกันเลยทีเดียว ซึ่งบอกเลยว่าช่วงนั้นเนี่ย stream ทีคนไทยดูหลักหมื่นกันเลยทีเดียวครับ ถ้าใครอยากติดตามเธอก็สามารถกดติดตามเธอได้ที่ช่องนี้เลยครับ จบไปแล้วนะครับกับ 9 ดารา AV ที่ผันตัวมาเป็น Streamer หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจ ถ้ารักใครชอบใครก็ไปติดตามพวกเธอกันได้เลย เข้าไปดูกันให้น้ำแฉะ น้ำไรเฮ้ย น้ำตา น้ำตา อ๋อ แล้วไป และก่อนจากกันไปในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ข้อมูลข่าวสารในวงการเกมก่อนใคร ก็สามารถไปติดตามพวกเราในช่องทางอื่นกันได้ ทั้ง Facebook Instagram และช่องทางใหม่ของ phistreamer อย่าง TikTok กันด้วยนะ อย่าลืมประหยัด อย่าติดหรู เพราะตู่อยู่ยาว ขอบคุณครับ